สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดี ราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะครับผม แน่นอนว่าต้องมีรถสวยๆนะครับ มารีวิวมาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันเป็นประจำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสบายๆนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับผมฝนเพิ่งตกไปนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็เลยเอารถสวยๆนะมาจัดโปรโมชั่นแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่ราคาสุดแสนจะประหยัดเลย แล้ววันนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งที่บอกเลยว่าแบบแฮชแบ็กห้าประตูที่หลายๆ คนชื่นชอบ ผู้ชายขับก็หล่อ ผู้หญิงขับก็สวยอย่างแน่นอนนะผมวันนี้นะบอกเลยว่าราคาจัดโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษ คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าคันนี้จะสวยโดนใจขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับผม ด้านหลังผมนะครับคือเจ้า Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอ เอส ปี สองพันสิบเอ็ด บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยโดนใจแน่นอนนะผม ราคาวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลย จัดไปราคาพิเศษวันนี้ สามแสนสองหมื่น บาท เดี๋ยวผมพามาดูรถราคา สามแสนสองหมื่น บาทกันว่าคันนี้จะสวยโดนใจขนาดไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยครับ มา คันนี้ก็เป็นแจ๊สนะ บอกเลยว่าหล่อสุด คันนี้มองรอบๆบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยชุดแต่งเต็มระบบ แต่งแน่นๆนะครับผมแต่งแน่นๆสวยๆเลยพร้อมขับพร้อมใช้งานคันนี้นะบอกเลยว่าซื้อไปเนี่ยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวก็พอไม่ต้องไปแต่งอะไรละเพชรคาร์เซ็นเตอร์เราจัดชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้นะเป็นรถสีขาว รถสีขาวสวยเงางามเลยนะครับผมคันนี้นะ ก็มีเก็บสีชิ้นงานบ้างนะครับผมบางชิ้นนะแต่ว่าเก็บสีแค่ริ้วรอยรอยขีดข่วนนะครับผมรับประกันว่ารถร้านเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับผมรถคันนี้ก็เป็นสีขาวสวยเงางามฉ่ำตานะครับผมคันนี้ก็จะมากับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับผมชุดแต่งตัวนี้จะเป็นของมูเก้นนะครับผมชุดแต่งนี่บอกเลยว่าราคาก็เหยียบ สามหมื่น ได้นะ สองหมื่น ปลายๆนะครับผมชุดแต่งนี้ สวยมากเข้ากับตัวรถมากเลยนะครับผมตัวนี้นะจะมาพร้อมกับไฟหน้าไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะผมดวงใหญ่นะครับผมไฟหน้าก็ถือว่ายังให้ความใสนะสวยงามอยู่นะครับผมกระจังหน้ากันแบบรังผึ้งนะขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะแล้วก็มีโลโก้ Honda เข้าไปนะครับผมก็สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้เราไม่ได้ใส่ไฟตัดหมอกให้เพราะว่ามันใส่ชุดสเกิร์ตมารอบคันนะผมคุณลูกค้าสามารถใส่ไฟ Daylight Daytime ได้เลยนะตัวนี้นะเพราะชุดแต่งตัวนี้มันรองรับไฟ Daylight อยู่แล้วนะครับผม รถสวยสภาพดีเลยคันนี้นะบอกเลยว่าทรงมันได้เขาเรียกว่าทรงมันได้ทรงมันหล่อนะคันนี้นะบอกเลยว่าแต่งมาให้ครบแล้วนะมาไล่ดูด้านข้างกันต่อนะครับผมด้านข้างตัวนี้ก็เราจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับผมแม็กลายเวลนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำก้านสีแดงนะครับผมล้อแม็กก็ขนาดขอบสิบห้านะครับผมตัวนี้นะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผมแม็กใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับผมเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะบอกเลยว่าเราเอาแม็กใหม่แกะกล่องมาเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับไม่ใช่แม็กมือสองทำสีใหม่นะเรากล้าการันตีเลยว่าแม็กเนี้ยแม็กมือหนึ่งแกะกล่องอย่างแน่นอนนะเพราะว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายแม็กยางด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นยางหน้ายางก็จะเป็นยางขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับผมเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะผมก็ใช้กันไปยาวๆนะครับผมตัวนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมรถสวยนะทรงดีเลยนะติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยฟิล์มกรองแสงของเราก็จะเป็นขนาด สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนี่ฮะดูรถราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะรถสวยเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู พวกความเดิมความสวยของตัวสีกันบ้างนะครับผมก็มีเก็บริ้วรอยบ้างแต่ว่าสีโครงสร้างนะครับผมเป็นสีเดิมแท้อย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับผมมา อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะครับผม นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดสีนะครับผมเม็ดสีเดิมรอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำสีนะครับผมมีเก็บสีพวกฝากระโปรง นิดๆหน่อยๆนะครับผมพวกแก้มข้างอะไรก็อาจจะมีเก็บบ้างนะผมริ้วรอยตามการใช้งานนะแต่ว่าสีตัวโครงรถเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสีเดิมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงาน ประตูเนี่ยน็อตประตูก็ไม่ได้ขยับนะคันนี้นะน็อตประตูเดิมสีเคลียร์เลยนะครับผมตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับผมมา มามาดูที่แผ่นเพจนะครับผมตัวนี้นะแผ่นเพจก็เพจเดิม จากโรงงานเลยนะครับผมเพจอยู่นู่นฮะ นะแผ่นเพจก็ เพจเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะโครงสร้างเดิมรับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะโครงสร้างนิรภัยเดิมจากโรงงานคู่ตัวสีเดิมเลยนะครับ อ่ะ มาดู สี ด้าน ฝั่ง ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็เม็ดอาร์คเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมยังมีอยู่เลยนะรอยเดิมจุด mark จุดแต้มเดิมจากโรงงานนะก็ถือว่ารถสวย นะพร้อมใช้งานราคาแค่ สามแสนสองหมื่น บาทเองคุณได้ Honda Jazz ไปขี่นะโอ้โห Jazz เดี๋ยวนี้ราคานี่บอกเลยว่า ก็ถือว่าปรับมาตามยุคตามสมัยนะผมก็ถือว่าสวยพร้อมใช้งานในราคาที่เบาสบายรถสวยเดิมแบบนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผม ชุดประตูเดิม แผงประตูเดิมนะครับผมตัวนี้น็อตไม่ขยับรถสีสวยมีเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับด้านท้ายรถนะก็ จะให้อารมณ์ที่เป็นแบบว่ารถเก๋งทรงแฮชแบ็กห้าประตูตัวนี้แต่งมาค่อนข้างที่จะครบคันอย่างที่บอกไว้ว่าชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันและนะของมูเก้นนะครับผมตัวนี้นะนะของมูเก้นเลยนะตัวนี้ก็เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับผม เท่ๆเพียวๆนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังอีกสี่จุดนะครับผมหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดด้านนู้นนะนะสวยๆเลยโหชุดสเกิร์ตนี่มันเท่มากเลยนะตัวนี้นะ มีไฟทับทิมด้วยนะครับผมตัวนี้ด้านหลังก็จะมีตัว โลโก้ Jazz นะครับ Jazz นะครับผมตัวนี้นะก็จะมีโลโก้ Honda โลโก้ iVTEC นะข้างหลังมีไล่ฝ้านะครับผมนะ ครบเลย ตัวนี้เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูสามารถเปิดประตูที่ห้าได้เก็บของเก็บสัมภาระไว้ในท้ายรถได้อย่างกว้างขวางนะครับผมจุใจเบาะสามารถพับได้นะครับผมคุณลูกค้าต้องการขนสัมภาระเยอะๆก็พับเบาะลงไปแบบนี้นะครับผมก็สามารถขนสัมภาระได้นะค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเลยนะครับผมเหมาะสำหรับสายใช้งานคุณลูกค้าที่ต้องการนำรถรถเก๋งไปขายของตามตลาดนัดเสื้อพงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าสามารถนำรถคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับนี่ฮะบอกเลยว่าเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากในราคาที่ไม่แพงเลยนะ สามแสนสองหมื่น บาทเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถนะครับผมนะว่าคันนี้ สวยเดิมขนาดไหนนะด้านท้ายนะตัวนี้ก็ได้เป็นโช้คแบบไฮดรอลิกนะครับผมโช้คตัวนี้ก็เป็นแบบไฮดรอลิกนะท้ายเดิมนะข้างเดิมนะครับผมตัวนี้นะ รอยอาร์คเดิมจากโรงงานมีอยู่น็อตท้ายไม่เคยขยับนะซ้ายขวานะครับผมเนี่ยไม่เคยขยับเลย รถสวยรอยท้าย เดิมไม่มีรอยพับนะก็สวยๆเลยพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้นะมาเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกัน สำหรับออปชันภายในผู้โดยสารนะครับผมเอาฝั่งด้านท้ายรถก่อนนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็ กว้างขวางพอสมควรนะแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันอาจจะเล็กไปนิดนึงเพราะว่าขาผมยาวผมไม่แน่ใจว่าเบาะหน้าเนี่ยมันดันมาเยอะหรือเปล่านะแต่ตรงนี้ก็อาจจะติดเบาะพอดีเลยนะครับผมแต่ว่าข้างหลังนั่งสบายเบาะ กว้างขวางนะผมนั่งได้หลายคนอย่างอย่างผมเนี่ยหุ่นอย่างเนี้ยก็ประมาณสักสามคนได้นะครับผมก็ ด้านหลังหลังคาเนี่ยบอกเลยว่าเหลือๆนะครับผมศีรษะไม่ติดหลังคาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมสูงร้อยประมาณเจ็ดสิบแปดนะยังเหลือๆนั่งสบายแต่อาจจะแคบไปนิดนึงนะสำหรับผมต้องเลื่อนเบาะหน้าเถิบขึ้นไปนะครับผมด้านในนี่ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าเป็นสีดำสลับสีกรมนะก็ยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะเบาะก็เป็นเบาะผ้านะแบบกำมะหยี่ด้วยนะครับผมก็ ฟองน้ำก็ยังแน่นๆอยู่เลยนะผมใช้งานได้ไปยาวๆนะผมจนได้พรมกระดุมนะเราใส่พรมกระดุมมาให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันฝั่งคนขับกันต่อนะครับ โอเคครับผมสำหรับออปชันภายในห้องผู้โดยสารนะฝั่งคนขับนะเริ่มจากด้านข้างประตูก่อนตัวนี้ประตูก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะปรับพับไฟฟ้านะครับผมสวยๆเลยนะคอนโซลตัวนี้นะจะเป็นสีออกเทาๆนะผมเทาเหลือบๆดำนะครับผมตัวนี้คอนโซลก็กว้างขวางนะครับผมมีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะครับผมฝั่งคนซ้อนหนึ่งลูกนะครับผมตัวนี้นะถุงลมแอร์แบ็กมีสองลูกนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผมตัวนี้นี่กุญแจรีโมทนะครับ รถเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วบอกเลยว่าข้างในเนี่ยให้อารมณ์ที่แบบว่าเหมือนรถแข่งเลยนะออปชั่นเต็มมากนะคันนี้ย้ำอีกทีนึงราคาแค่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับผมและผมรับประกันว่าคันนี้นะรถเครื่องเดิมๆนะครับผมออปชั่นภายในนะบอกเลยว่าตัวนี้จะให้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมตัวนี้นะมีเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะผมแอร์แบบ manual นะจะอยู่ตรงนี้นะปรับง่ายนะคนขับก็สามารถปรับได้นะครับผมตัวนี้นะนี่แอร์แบบ manual นะครับผมตัวนี้จะได้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับผมตัวนี้ให้อัตราการทดเกียร์ที่ดีลื่นไหลนะครับผมตัวนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ก็จะมี multi function พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นหาโหมดได้เลยนะครับผมแล้วก็มีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้าอีกหนึ่งลูกนะครับผมสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยนะผมคันนี้นะสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าวิ่งได้น้อยมากนะผมคันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยมากนะน่าซื้อไปใช้งานมากๆในราคาที่แสนจะประหยัดแบบนี้นะ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมคันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะผมและการันตีแล้วว่าคันนี้นะครับหน้า สิบแปด ใสๆไม่เคยติดแก๊สไม่เคยเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาเดี๋ยวเราตามมาดูเลยนะครับผมคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะครับผมขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับผมเป็นเครื่องยนต์แบบ iVTEC นะครับผมบอกเลยว่าระบบ iVTEC นี่ให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่สุดยอดมากๆนะรถสวยอัตราเร่งดีแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับผมป้องกันล้อล็อกขณะเบรกนะครับผมบอกเลยว่าคุณลูกค้าจะมั่นใจในการขี่รถหน้าฝนแบบนี้เพราะว่ามี เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ก็รถสวยเครื่องเดิมนะครับผมจุดแต้มรอยแต้มรอยมาร์คสีเดิมจากโรงงานนะครับผมสวยๆเลยแบตเตอรี่ใหม่ๆนะใช้งานกันไปยาวๆนะครับผมสำหรับห้องเครื่องนะคันนี้ก็จะมีแกะน็อตทำสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมฝากระโปรงก็มีรอยน็อตแกะบ้างนะครับผมแต่ว่าแกะทำสีอย่างที่เรียนไปนะครับผมแต่ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมนะแค่แกะเคลียร์ทำสีนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่รับประกันนะผมว่ารถเดิมสวยแน่นอนคอจิ้งหรีดเดิมนะคานเดิมน็อตคานไม่มีขยับนะครับผมบอกเลยว่าโครงสร้างน็อตโครงสร้างตัวนี้เดิมจากโรงงานนะไม่มีขยับแน่นอนนะคอจิ้งหรีดเดิมสวยๆรอยอาร์คจากโรงงานมีให้เห็นอยู่ครบหมดนะการันตีเลยว่าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับผม โอเคครับผมเรารู้ราคาไปแล้วว่า Honda Jazz คันนี้เราเปิดเพียง สามแสนสองหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นสำหรับวันหยุดนี้กันว่าจะจัดโปรโมชั่นอะไรแบบไหนเดี๋ยวตามไปเลยครับสำหรับโปรโมชั่นประจำวันนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้ผ่านช่องทาง YouTube ผ่าน Facebook นะครับผมคันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษไปแล้ว สามแสนสองหมื่น บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนเพียง ห้าพัน ไปปลายๆเท่านั้นนะบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าไม่มีเครดิตไม่เคยมีประวัติในการผ่อนสินเชื่อแม้แต่ครั้งเดียวกำเงินมา เก้าพัน บาทเท่านั้นผมจัดให้เลยออกรถได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคุณลูกค้าว่าจะค้าขายขายของขายอะไรก็แล้วแต่นะผมตรวจสอบได้ว่ามีที่ทำงานจริงนะบอกเลยว่ายังไงก็ผ่านกำเงินมา เก้าพัน สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่มีเครดิตไม่มีประวัติไม่เคยผ่อนอะไรเลยแต่มีงานทำนะบอกเลยว่าออกได้อย่างแน่นอนผ่อนสบายๆ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะผมบอกเลยว่าราคานี้โปรโมชั่นนี้โคตรจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมและก็มีที่เดียว ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่กล้าจัดโปรโมชั่นนี้นั่นคือเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับโอเคนะถ้าชื่นชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับจะได้นำรถสวยๆแบบนี้นะผมมารีวิวคุณลูกค้าได้ชมกันและจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าได้เอารถสวยๆไว้ใช้งานสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ